สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา สอนทำสติ๊กเกอร์ซับตะไคร้กันเลยนะคะ มาเลยค่ะ ถ้าอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะกดเข้าตรงนี้นะคะ เพราะ แอปนั้นมันอยู่ในนี้นะคะ เราก็จะหาแอปที่ถูกต้องนะคะ เราก็จะกดเข้าในแอปนี้เลยค่ะ ถึงจะถูกต้องนะคะ เราจะมาสอนทำสติ๊กเกอร์เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกดตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะ กดตรงนี้แต่เรากดแล้วนะคะ เราจะทำต่อไปเลยค่ะ กดต่อไปเลยนะคะ เราก็จะหาเลือกนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่ม เราจะเลือกตรงมีเดียนะคะ มีเดีย ถ้าเกิดใส่เยอะเกินไปก็จะไม่รับรองแบบนี้เลยค่ะ แล้วพอใส่จงเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วถ้าเกิดใครอยากดูคลิปของตัวเองที่เราตัดต่อนะคะ ให้กดตรงนี้เลยค่ะ ตกลงมากันเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่เราไม่ได้อยากดูค่ะ เราจะกดคำว่า layer เลยนะคะคำนั้น แล้วเราก็จะกดคำว่าสติกเกอร์นะคะ ซึ่งสติ๊กเกอร์ความจริงมันต้องเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดแต่เราดาวน์โหลดแล้วนะคะนี่ค่ะ แต่เราลองเข้าให้ดูนะคะ ต้องเข้าไปในนี้เลยค่ะ แต่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ แล้วก็ให้ กดเลือกนะคะว่าจะเอาอันไหน กดเลือกได้เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดเรา อยากจะออกนะคะ ก็ให้กดตรงนี้นะคะ หรือถ้าอยากตัดก็ให้กดตรงนี้ค่ะ แต่เราจะเอาออก มากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดใครอยากเริ่มไปอีกก็ให้กดตรงเดิมได้เลยค่ะ ตรงนั้น นี่นะคะ ไม่ใช่สติ๊กเกอร์ ยกเลิก ให้กดตรงสติ๊กเกอร์ค่ะ ไอคอนโซเชียล แค่นี้ไหม เฮ้ย มันน่าจะใช่อยู่นะคะ คอนโซเชียล ทำกันเลยค่ะ เราจะเข้าไปในที่ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกดตรง นี้นะคะ คล่องโซเชียล ก็เพิ่มอีกนิด แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาวางนี้นะคะ แค่นี้พอนะอะ เลเยอร์ สติ๊กเกอร์ นี่นะคะ แล้วเราก็จะทำอีกนะคะ อันนี้สวยนะคะ อีโมจิ วันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็จบแล้วนะคะ เท่านี้แหละค่ะ เราออกก่อน